สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นพระกรณียกิจในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนและเสด็จถึงประเทศไทยแล้ว
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหกห้า เสด็จนิวัตประเทศไทย โดยมีนายหลิวเหวินกัว รองอธิบดีกรมวัฒนธรรมวิทยุ ภาพยนตร์และโทรทัศน์นครเซี่ยงไฮ้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยา นายพิรุณลายสมิท กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้และภริยา รวมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าส่งเสด็จ เครื่องบินใช้เวลาทำการบิน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีคณะผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ คณะแม่บ้านเหล่าทัพ ข้าราชการ และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนกรุงปักกิ่ง นครกวางโจว และนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เป็นไปตามคำกราบทูลเชิญของกระทรวงวัฒนธรรมจีน เพื่อทอดพระเนตร และทรงคัดเลือกการแสดงทางวัฒนธรรมของจีน และนำมาร่วมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ห้า ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงคัดเลือกการแสดงกายกรรมจากนครกวางโจว ระบำและการแสดงอุปรากรปักกิ่งจากนครเซี่ยงไฮ้ จำนวนทั้งสิ้น ห้า ชุดเพื่อร่วมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ห้า ให้สมพระเกียรติในการร่วมเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาในโอกาสนี้ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ